ยังว่างนะคะมาจับจองที่นี่ได้เลยเพราะว่าแฟนคลับนุ๊กธนดลเตรียมวิ่งไปตามนุ๊กธนดลแล้วนะคะมาด้านนี้ได้นะคะ มา เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะคุณขา นุ๊กธนดล เดินไปแล้วนะคะทุกคนค่ะเสียงอย่าตกเสียงอย่าตก เสียงอย่าตก
รางวัลศิลปินเพลงลูกทุ่งแห่งปีมายาทีวีอวอร์ดประจำปี สองพันสิบสาม ขอแสดงความยินดีกับพี่นุ๊กธนดล
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ขอบคุณทาง มายาทีวีอวอร์ดด้วยนะครับผมที่ ให้รางวัลอันทรงเกียรติกับนุกมากๆเลยในวันนี้ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนด้วยที่เอ็นดูนุกด้วยนะฮะ วันนี้ขอบคุณ พี่สิงห์สิงห์มิวสิก ที่ ให้โอกาสนุกได้มาเป็นนักร้อง ขอบคุณไปไปโอริโอ และพี่ของนุก ที่ทำให้มี เอฟ ซี เยอะขนาดนี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่คอยผลักดันในตัวนุกแล้วก็ รักนุก ในตลอด สามถึงสี่ ปีที่พวกเราสู้มาด้วยกันและรักกัน วันนี้นุกตื่นเต้นมากครับทุกคนนุกอาจจะเสียงสั่นนิดนึงนะครับ ก็ทุกทุกทุกครั้งที่นุกได้รางวัลในสายการเป็นศิลปินนักร้อง ทุกคนครับนุก คิดย้อนกลับไปถึงตัวเองตอนที่กำลังตามหาความฝัน ตอนที่นุกได้เดินสายประกวด ในบางครั้งนุกแทบ นุกกับแม่นุกแทบจะไม่ไม่มีแม้แต่เงิน จ่ายค่าโรงแรมนอนแต่ละวันเลย วันนี้ นุกอยากจะขอบคุณ ในความอดทนของนุกในในในสิ่งที่นุกสู้มาขอบคุณครอบครัวของนุกนะครับที่ผลักดันนุก ในทุกๆสิ่งที่นุกอยากจะทำและรวมถึง การที่นุกมาร้องเพลงเป็นนักร้องขอบคุณครอบครัวของนุก แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณความความอดทนของนุกด้วยขอบคุณที่รักในตัวเด็กชายคนนี้นะครับผมรางวัลนี้ไม่ใช่แค่ของนุก มันคือของทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะคุณนุ๊กขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอ้โห เสียงดังมาก คือเนี่ยแหละกำลังใจดีๆเลยนะคะที่ทำให้แบบว่ามีแรงสู้
ใช่ค่ะใช่
ได้ยัง ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ ได้บอกได้บอกมาได้ เอาได้แล้วเหรอไม่ได้ดูเลย ว้าย ข้างในบอกเราได้แล้ว